เนี่ย วิธีการนะคะจากที่ได้คุยกับทางสาธารณสุขนะคะ ก็คืออ่าเราคงจะต้องขออนุมัติเปิดเรียนเป็นชั้นๆตามความคิดเห็นของผู้ปกครองนะคะ ก็คืออ่าณตอนนี้ก็จะมีปปสี่ปหกแล้วก็อนุบาลนะคะ ที่ความคิดเห็นเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะขออนุญาตเปิดเรียนไปตามชั้นเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ อ่าซึ่ง เราขอไว้วันที่สิบมกราก็คงอาจอาจจะไม่ทันเปิดวันที่สิบมกราแต่อาจจะจะเลยไปไปอีกสัปดาห์หนึ่งอาจจะไปเป็นวันที่สิบห้าเราต้องดูว่าที่ประชุมเขาประชุมหรือไม่ประชุมนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องเรื่องที่เราไม่สามารถกำหนดได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง การเปิดเรียนในส่วนของการ ดำเนินการของโรงเรียนเนี่ยก็จะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเปิดเรียนไปตามชั้นเรียนที่มีความคิดเห็นเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ส่วนชั้นอื่นนะคะก็เราจะขอ สอบถามความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปิดเรียนยาวในช่วงปีใหม่ไปนะคะอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะขออนุญาตเปิดเรียนถ้าความคิดเห็น ของ โรงเรียนนะคะที่ชั้นอื่นที่ยังไม่ถึงเนี่ยเขาเขาเขาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะขอเปิดเรียน ใน ในในในช่วงเวลาต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็จะ เสนอเรื่องของการเปิดเรียน ไปตามชั้นเรียนที่ที่มีความคิดเห็นต้องการให้เปิดเรียนไปก่อนผู้ปกครอง แต่ละท่าน หรือว่าทางคณะกรรมการจะ มีประเด็นเสนอแนะโรงเรียนอย่างไรบ้างในในประเด็นของการดำเนินการของโรงเรียนอย่างนี้นะคะ
คือขอมติอะไรก็
ขอขอขอมตินะคะขอมติตอนนี้ก่อนอ่าทางที่ประชุมนะคะว่ามีมติอย่างไรถ้าโรงเรียนจะ อ่า กำหนดแนวทางของการดำเนินการของการเปิดเรียนแบบนี้นะคะ ก็คือทำเรื่องเพื่อขออนุญาตเปิดเรียนในชั้นเรียนที่ ผู้ปกครองมีความคิดเห็นต้องการให้เปิดเรียน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซึ่งจะมีอยู่ อ่าสี่ชั้นก็คือปสี่ ปหกแล้วก็อนุบาลสองอนุบาลสามนะคะ ซึ่งกำหนดวันการเปิดเรียนเนี่ย อ่าเรากำหนดไว้วันที่สิบแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถเปิดได้ในวันที่สิบ ก็คืออาจจะต้องเลื่อนไปมันต้องขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมเขาประชุมเมื่อไหร่ แล้วเขาจะอ่า อนุมัติหรือไม่อนุมัติ เราขอเราขอไปเขาอาจจะไม่อนุมัติก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ประชุม แต่เราจะขออนุญาตแบบนี้ไปก่อน ตามความคิดเห็นของผู้ปกครองเป็นหลักนะคะ ผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรกับ การดำเนินงานของโรงเรียน ในเรื่องของการเปิดเรียนแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีออกมาตลาดแล้ว เอ่อเห็นด้วยกับผอค่ะ ใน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 มาตรการการเปิดเรียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของผู้ปกครองแล้วกันนะคะคือสรุปโดยรวมแล้วก็คือเรามองภาพว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็อยากจะให้เปิด แต่ก็อาจจะไม่ไม่มั่นใจในในเรื่องมาตรการความปลอดภัย แต่ยังไงผู้ปกครองก็เชื่อมั่นค่ะว่าโรงเรียนอ่ะสามารถที่จะควบคุม ในมาตรการความปลอดภัยปลอดภัยตัวนี้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เห็นด้วยกับกับผอค่ะ ว่าว่าถ้าเกิดการทำการประเมินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นในระดับชั้นไหนก็ขอให้เปิดเรียนไปก่อน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณ
เห็นด้วยเช่นกันค่ะ เห็นด้วยเช่นกันค่ะ
กับตัวแทนป สี่ทับห้าเห็นด้วยครับผม
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยค่ะผอ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยค่ะท่านเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นด้วยตามผอ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยเช่นกันค่ะ
เห็นด้วยเช่นกันค่ะ
ตัวแทนห้องสองเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้าสองทับสามเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะชั้นเอ่อปห้าทับหนึ่งอะค่ะ ก็เห็นด้วยกับผอนะคะ ก็คือเป็นเป็นไปตามหลักฐานนะคะ แล้วก็ คือคือความเหมาะสมนะคะ ความจำเป็นของแต่ละระดับชั้นแตกต่างกันนะคะ ก็คือนำนำเสนอไปเฉพาะระดับชั้นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอ่อสำรวจใหม่ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสองทับหนึ่งเห็นด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อนุบาลสองสามเห็นด้วยกับท่านผอค่ะ
ค่ะ
อนุบาลสามทับห้าเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปสามทับ
เห็น
สี่ทับสี่
อนุบาลสองทับห้าเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ปสี่ทับสี่เห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
อนุบาลสามทับสามเห็นด้วยค่ะ
ดีครับ อนุบาลสามทับสี่เห็นด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สามทับสี่ ค่ะ สามทับหก
ผู้ปกครองสามทับเจ็ดเห็นด้วยค่ะ
ผู้
ปกครองห้าทับสอง
อนุบาลสองทับสองเห็นด้วยครับ
ค่ะ
ห้าทับห้าเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ห้าทับสองเห็นด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปสามทับสองเห็นด้วยค่ะ
แล้วใช่ไหม
ค่ะปสามทับ
สามเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สี่ เอ็ม พี เห็นด้วยครับ
ปสามทับห้าเห็นด้วยค่ะ
ทับห้าค่ะ
ปสามทับสี่เห็นด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะปสามทับสี่
ปสองทับสี่เห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ปหกทับสามเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ปหกทับหกเห็นด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปหกทับห้า
ห้าทับเจ็ดเห็นด้วยค่ะไอ้ห้าห้าทับหกเห็นด้วยค่ะ
ห้าทับหกค่ะ
ปห้าทับสองเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ปห้าทับสี่กับปสามทับสามเห็นด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะปหกทับสองเห็นด้วยค่ะ
ค่ะปหกทับสองค่ะ
สามทับหกเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ หนึ่งปหนึ่งกำลังหาปหนึ่งอยู่ค่ะ
ปหนึ่งทับหนึ่งปหนึ่งทับสามเห็นด้วยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งครับผมเห็นด้วยครับผอ
ค่ะ
ค่ะปหนึ่งทับสี่เห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ปห้าทับสามเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ปสี่ทับหกเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
อนุบาลสามทับสองเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็จากที่ผู้ปกครองแสดงความคิดเห็นมานะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเห็นไปตามแนวทางนะคะ ที่โรงเรียนได้ได้กำหนดนโยบายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทางท่าน พิชัยสมคิดดำเนินการเพื่อเอ่อการประชุมต่อ
อีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็ได้ได้ ได้รับ การเห็นชอบนะครับจาก ตัวแทนผู้ปกครองนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึง มัธยม ประถมหกนะครับ นะครับก็ทุกท่านนะครับก็ มีความ รัก ความห่วงใยบุตรธิดา ของท่านนะครับ ในสภาวะอย่างนี้นะครับ ก็ มีปัญหาครับ มันเวลากับสายน้ำเนี่ยมันมันไม่คอยนะใช้เวลา ต้องให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ สถานการณ์ ในบ้านเราสถานการณ์ของ ต่างประเทศ ต่างๆเนี่ยมันมันไม่ได้แตกต่างกันมาก เพียงแต่ว่า เราจะเลือก ใช้ ชีวิต หรือปฏิบัติตัวอย่างไร นะครับ มันก็ต้องต่อสู้กันไป นะครับ ผมเห็นมีข้อมูลว่า นักเรียนผู้ปกครองนักเรียน ชั้นอนุบาลสองอนุบาลสามป สี่แล้วก็ป หกเนี่ยที่ที่ผู้ปกครอง เอ่อให้ความเห็นชอบ ในการ ตอบแบบสอบถามของโรงเรียนว่าอยากให้เปิด แบบ แบบ On-site เนี่ย ซึ่ง ทางโรงเรียนก็มีรูปแบบของการเปิด On-site เนี่ย ผู้ปกครองกลุ่มนี้นะครับก็ ผมผม พยายามเข้าใจว่า ท่านเป็นห่วงบุตรหลานของท่านมาก นะครับ แต่ว่ามันถึงระยะเวลาหนึ่งที่จะต้องเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ เหมือน ท่าน ปรีชาสรรเสริญว่านะครับ มันมันทุกคนต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ในสถานการณ์อย่างนี้โลกมัน มันก็มีมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของ สิ่งแวดล้อมความเปลี่ยนแปลงของ โลกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนที่ ความเห็นของผู้ปกครองและความเห็นของคณะกรรมการเนี่ยนะครับก็จะเป็น แนวทางให้ทางคณะผู้บริหาร ท่านผอ.แล้วก็ ท่านรองและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งมันก็มี ขั้นตอนในเวลาของเขาอีกนะครับ ไอ้ที่ผมเรียนที่ประชุมว่าไอ้เวลาเนี่ย มันเป็นเป็นเรื่องสำคัญ นะครับยิ่ง ระบบราชการเนี่ยเวลามัน มันมันมันสั้นนะในการทำงานแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย นะครับสำหรับบางท่านนะ แต่บางท่านก็ ก็ใช้เวลา ทำงานให้ อาชีพให้ระบบราชการเนี่ยค่อนข้างที่จะ เกินเวลาซะด้วยซ้ำนะ นะ อันนี้ก็ผมก็ในฐานะที่ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของชุมชนของโรงเรียนนะครับก็ เอ่อก็ยินดีนะครับที่ทางผู้ปกครองได้ ร่วมแสดงความคิดเห็น นะครับ ฟังฟังดูมีความรู้กัน ค่อนข้าง มากแล้วก็ติดตามเรื่อง สถานการณ์ของ การศึกษาแล้วก็เรื่องของ โรคระบาด ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย มันมีตัวใหม่ โอไมครอนอะไรต่างๆนานาเนี่ย ซึ่ง เอ่อทั้งทั้งทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับก็ต้องรักษา สุขภาพ ให้ปลอดภัยนะครับ ต่อไปก็เป็นระเบียบวาระที่ห้านะ ครับเรื่องอื่นๆนะครับท่านคณะกรรมการท่าน ผู้ปกครองมีมีเรื่อง ที่จะเรียนที่ประชุมก็เรียนเชิญนะครับ
ท่านคณะกรรมการมีเรื่องที่จะแจ้งทางผ่านไปทาง ผู้ปกครองหรือคณะกรรมการ ไหมคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ผู้ปกครองมีเรื่องประชาสัมพันธ์ผ่านโรงเรียนได้นะคะ ไม่น่าจะมี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็ รับหน้าที่แทนท่านประธานนะดอกเตอร์กนกวรรณบรรจาธิกุลวันนี้ ท่านก็ ไม่ไม่ไม่สบายนะครับผมก็รับหน้าที่ทำ หน้าที่ประธานในที่ประชุมครับก็ต้องขอ กราบ ขอบพระคุณท่านพระครูสิริภาวนานุโยคนะครับ เจ้าวาดวัดปลงแล้วก็รองเจ้าคณะจังหวัดระยองซึ่ง ท่านก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษา นะครับ ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ทุกๆท่าน นะครับท่านสมเกียรติอภิญญาชนนะครับ แล้วก็ท่าน เอ่อ เอ่อเลขา คณะกรรมการสถานศึกษานะครับท่านผอ.พัฒนารีช่างเหล็กนะครับพร้อมทั้ง เอ่อ รองและบุคลากรของโรงเรียนวัดพลงช้างเผือก นะครับ วันนี้ก็ได้ร่วมประชุมกันมาถึง ระเบียบวาระสุดท้ายนะครับ ก็ผมก็ต้อง ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ต้อง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับ ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ ให้ท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ครองโดยธรรมนะครับ ตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอปิดประชุมครับ
ขอบพระคุณ คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะคะ คณะผู้ผู้ปกครองนะคะ ทุกชั้นทุกชั้นเรียนนะคะ ที่เข้าร่วม ประชุมในวันนี้นะคะ ก็ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะใน ในในวันนี้นะคะ แล้วก็ข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะที่ทางท่านผู้ปกครองได้เสนอมายังโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็น แนวทางที่โรงเรียนจะต้องนำไปเดินนำนำไปดำเนินการต่อไปนะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะ ฝากเด็กๆนะคะ ณ ตอนนี้ที่ยังที่อยู่กับผู้ปกครองยังไม่ได้มาเรียน ก็ขอให้ ดูแลนะคะ ช่วยดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เด็กเขามาเรียนได้นะคะ ก็คงจะ เป็นการเรียนเต็มรูปแบบ ก็จะเป็นหน้าที่หน้าที่ของโรงเรียนเต็มๆนะคะ ณ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปผู้ปกครองก็ต้องเปลี่ยนบทบาทไปด้วยนะคะ ก็ต้อง รบกวนนะคะ ดูแลนะคะ ช่วยกันในเรื่องของการ พัฒนาการศึกษาของเด็กๆเรานะคะ ที่จะให้เขา